กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ กับลาวพัฒนาชุด หลักหน่วยบนเนาะค่ะ หน่วยบนงวดที่แล้วชนกันสามสูตรเนาะค่ะ จะเข้าเน้นๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปที่หลักหน่วยบน ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เขาเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะไปตามกันต่อเนาะค่ะไปตามกันต่อว่า จะเดินไหต่อบ่เดินไหต่ออีกแน่เด้อค่ะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดินให้ต่ออีกแน่เนาะค่ะ ลาวพัฒนา หลักหน่วยบนเนาะค่ะเว้าแห้งบ่ได้พี่น้องหลานน้อยเนาะค่ะ อ่ายังบ่ทันได้เดือนอยู่ค่ะหูดีดีพี่น้อง พุ่น ได้ยินเสียงอ่า น้อยๆก็ตื่นก็ไห้เนาะค่ะ หูดีคักเนาะค่ะ เด็กน้อยน้อยๆอยู่แหม นะคะ อ่าผลออกที่ ตัวใดหน้าบ่หันเนาะค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ สี่ สี่ห้าหนึ่ง สองเจ็ดสี่เนาะค่ะ พุ่นนะคะเอากันเยอะพุ่น ตื่นหูดีมากเลยเนาะค่ะ บวกกันยังสี่เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สี่สี่บวกกันหนึ่งครั้งได้สี่ยกมาห้าสามสิบห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสามหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามเก้าบวกสามได้สิบสอง นะคะตั้งสองเนาะค่ะพี่น้อง สองสองบวกสี่คงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด ได้แปด เนาะค่ะ ห้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หกเจ็ดแปดถูกต้องค่ะ สูตรแรกได้สองหกเจ็ดแปดนะคะ ขอให้ชนละมาอีกในเด้อค่ะ สองหกเจ็ดแปดไปดูสูตรที่สองค่ะ สูตรนี้รุดเนาะค่ะบ่ไปน้ำโมเนาะค่ะ นี่สูตรนี้รุดไปอยู่หลักสิบ ตอนนี้สองหกเจ็ดแปดแล้วเนาะค่ะ สี่ ห้าหนึ่ง สอง เจ็ดสี่เนาะค่ะ บวกเยอะมากสูตรนี้นะคะ ค่ะ ไปบวกเลยค่ะสี่สองเป็นแปดนะคะ สี่บวกกันสองครั้งได้แปดห้าสองสิบคือศูนย์ยกแปดข้ามมาบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะคะได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดคือหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสี่สามสิบสองสองบวกสองได้สี่ สี่บวกหกคงที่ได้สิบคือศูนย์ศูนย์บวกสี่ได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้า นะคะ บอท่านชนพี่น้องศูนย์สี่ห้า นะคะ ไปสูตรที่สามเนาะค่ะ ไปสูตรที่สาม นะคะ สูตรที่สามเข้าที่สี่อยู่พี่น้องที่หลักหน่วยเนาะค่ะ ไปตามกันต่อ ของมืออื่นเนาะค่ะ ที่หลักหน่วยบนชนแล้วมายังบ่ทันได้ชนอยู่ค่ะพี่น้องสองสูตรเบิ้งสองสูตรหลังก่อนเนาะค่ะ สี่ ห้าหนึ่ง สองเจ็ดสี่เนาะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ บวกกันตามนี้เลยค่ะพี่น้อง ค่ะสี่บวกกันหนึ่งครั้งได้สี่ห้าบวกกันสี่ครั้งห้าสี่ยี่สิบคือศูนย์ยกสี่ข้ามมาบวกกับหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สามได้สิบสามสามบวกหกอ่าบวกสามได้หก นะคะ สี่ สี่ห้ายี่สิบได้ศูนย์สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สามบวกสามได้หก แปดเก้าสามหกพี่น้องค่ะ แปดเก้าสามหกชนจากโตไปพี่น้อง ชนตัวเดียวเนาะค่ะ อ่าชนแปดกับหกแล้วนะคะ ไปดูใบที่สี่เนาะค่ะใบที่สี่ เข้าที่สี่ที่หลักหน่วย นะคะ เข้าที่สี่ที่หลักหน่วย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ หนึ่งสองเจ็ดสี่ การบวกจะคล้ายกันมากเด้อค่ะสองสูตรนี้นะคะ สี่บวกกันหนึ่งครั้งได้สี่ ห้าบวกกันสี่ครั้งห้าสี่ยี่สิบเอาสี่ขามมาบวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกแปด ห้าบวกแปดได้สิบสาม สามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ชนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ห้า สามหกแปดเก้าค่ะถูกค่ะ สามหกแปดเก้า ค่าคงที่มันอันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ สองสูตรนี้นะคะ เอาขอให้มันชนเถอะค่ะ เพียงแต่ตัวเลขมันกลับกันซื่อๆเนาะค่ะ ผิดกับผิดหม่องเดียวกันค่าบวกตัวเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแอดจะเอาออกใบหนึ่งนะคะ ค่าบวกตัวเดียวกันเพียงแต่ หน้าหลังเท่านั้นหรือว่าจะไปต่อพี่น้อง เอาแล้วเข้ากล่องแล้วเป็นอย่างบ่นอสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด บ่หน้าเนาะค่ะ ถึงจะตัวตั้งตัวเดียวกันแต่ค่าคงที่ก็ต่างกันอยู่เนาะค่ะ หก สี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ไปค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะยกให้แคบเด้อค่ะ ต้องเอาเข้าใกล้กันนิดนึงเพราะว่ามันสี่ใบเนาะค่ะ มันจะได้เห็น แนวทางเก่านำเนาะค่ะ ส่วนแนวทางใบยุคกลางไม่เข้าเนาะค่ะ ชนที่ตัวใดล่ะค่ะพี่น้อง เอาแคบเอาก้อนเด้อค่ะ ที่หลักหน่วยบน ตอนนี้ชนที่หกสามสูตร นะคะชนที่หกสามสูตร ชนที่แปดก็สามสูตร นะคะ หก กับแปดเนาะค่ะ หกกับแปด ถ้าเอาสูตรมันหลุดออกเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวนะ มันก็จะจังสี่เนาะค่ะมันชนกันงวดที่แล้วจะได้ดูงามกว่าเก่าเนาะค่ะเอามาเลี่ยงสูตรที่มันเดิน ดีกว่าเนาะค่ะ หกสามสูตรแปดสามสูตรพี่น้องค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง กับชุดหลักหน่วยบนเนาะค่ะ หลักหน่วยบนนะคะ ขากล่องเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยขอตรวจขออภัยหลายๆเด้อค่ะนะคะอ่าถ้าเราซับมันก็จะโดนน้ำเนาะค่ะล้วนเลยพี่น้อง